สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ มีมาฝาก 3 EP เช่นเคย และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 ศึกบุนเดสลีกา 2 คู่เลเวอร์คูเซ่นฝ่ายบวก แฟรงก์เฟิร์ตดอร์ทมุนด์ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปเลเวอร์คูเซ่นกับไฟบวก ศึกบุนเดสลีกาแข่งขันกันตอน 5 ทุ่มครึ่ง เลเวอร์คูเซ่นต่ออยู่ที่ลูกครึ่ง เลเวอร์คูเซ่นตอนนี้ไม่น่าจะใช่ทีมจ่าฝูงชั่วคราวแล้ว เพราะว่าพวกเขาน่าจะหล่นมาอยู่อันดับที่ 2 เนื่องจากบาเยิร์นที่แข่งขันมากกว่า 1 เกม เอาชนะคู่แข่งได้ถึง 8-0 ก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแทนชั่วคราว ถ้าวันนี้เลเวอร์ชนะได้ก็จะกลับมาเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิม ในขณะเดียวกันก็อีกทีมหนึ่งที่ดูจะหล่นหายจากอันดับที่ 2 คือสตุ๊ตการ์ทเพราะแพ้เลย เลเวอร์คูเซ่นมีอยู่ 22 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลย กลางสัปดาห์ก็ลงเล่นในยูโรปาลีกมานะ ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะคาราบัก 5-1 เรียกว่างานลาดก็ดีงานหลวงก็ดี ส่วนทีมเยือนฝ่ายบวก อยู่อันดับที่ 8 ของตารางครับ มีอยู่ 13 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 พวกเขาก็ลงเล่นกลางสัปดาห์มาเหมือนกันนะ ในศึกเดียวกันเลยยูโรปาลีก บุกเอาชนะคู่แข่งอย่างมัสคาได้ 3-1 ก็ถือว่างานหลวงดี แต่งานลาดก็อาจจะต้องขยับขึ้นอีกสักหน่อยนะสำหรับฝ่ายบวก วันนี้ราคาก็เปิดมาแพงทีเดียวสำหรับเลเวอร์ แต่อย่างว่านะครับฟอร์มเลเวอร์เนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่5เกม 5 เกมหลังสุดชนะหมดหรอก ถ้าย้อนกันไปทั้ง10กว่าเกมเนี่ยจะเห็นว่าพวกเขาพลาดเสมอแค่เกมเดียวที่เหลือก็ชนะล้วนๆ และวันนี้เมื่อส่องพูลโดยแฮนดิแคป เจ้าทาง5รายก็ยังเชื่อใจเลเวอร์คูเซ่นว่าจะชนะ ตามฟอร์ม ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ปรับขึ้น 4 ลดลง 1 ในช่องเสมอ ปรับขึ้นทั้งหมดในช่องฝ่ายบวก ผู้เชื่อใจเลเวอร์คูเซ่นชนะแน่ๆ แฮนดิแคปลูกครึ่งก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อเลเวอร์คูเซ่นปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องเสมอขึ้น 4 ลง 1 เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ก็คงจะต้องอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาวตัวที่ 1 ใน EP 2 ศึกบุนเดสประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้อยู่ต่อเลเวอร์คูเซ่น คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป แฟรงก์เฟิร์ตกับดอร์ทมุนด์ ดอร์ทมุนด์ กับแฟรงก์เฟิร์ต ดอร์ทมุนด์กับแฟรงก์เฟิร์ตจริงๆแล้วอันดับในตารางดูไม่ห่างกันนะ ราคาก็ดูไม่แพงด้วยดอร์ทมุนด์บุกมาต่อปอปา คู่นี้แข่งขันกันตอน 3 ทุ่มครึ่งนะ เจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่7นะ มี13คะแนน ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3แพ้2ข้อดีของแฟรงก์เฟิร์ตคือความเหนียวแน่นเพราะว่าในเกมลีกเนี่ย พวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเองนะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงตอนเนี้ยกลางสัปดาห์ลงเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกมานะครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านชนะ HJK เฮลซิงกิ 6-0 ส่วนดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่4ของตารางมีอยู่20คะแนน ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ4เสมอ1กลางสัปดาห์นี้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาและ สามารถบุกเอาชนะนิวคาสเซิลได้ด้วย นะ1-0 ถือว่าเป็น3แต้มที่โคตรสำคัญเลย นะความมั่นใจในถ้วยใบใหญ่มีเพราะโอกาสผ่านเข้ารอบเริ่มมีแล้ว ใน บอลลีกก็ต้องพยายามขยับอันดับต่อไปครับเพื่อไล่ที่กลุ่มนำเกาะกลุ่มนำอย่าใช้ว่าไล่ที่เลยแค่ว่าเกาะกลุ่มนำ เพราะพวกเขาก็มีคะแนนแตะเลข2แล้ว ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายยังคงเชื่อใจดอร์ทมุนด์ครับปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือน นะราคาพูชี้อย่างนั้น ช่องเสมอขึ้น3ลง2ช่องบ้านแฟรงก์เฟิร์ตขึ้น4ลง1พูเลือกดอร์ทมุนด์ แฮนดิแคปในราคาปปาของดอร์ทมุนด์เจ้าทั้ง5รายก็ยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ในขณะที่ช่องบอลรองเจ้าบ้านปรับขึ้น4ลดลง1เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยังคงต้องอยู่กับดอร์ทมุนด์ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 2ศึกบุนเดสลีกาประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ เพราะนั้น EP 2 2คู่ ในศึกบุนเดสวันอาทิตย์ก็คือต่อเลเวอร์คูเซ่น ต่อดอร์ทมุนด์ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1และยังไม่ได้ฟัง EP 3รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ